Him?
No.
No.
There's a different kind of, there's a different
Oh, I don't know.
brand of banana.
Different brand.
ShareYouSight แชร์อยู่ไส่ไปกับโหมเรานี้ รายการที่พวกเราจะ share Southern Thailand cultures with you through our sight เพลิดเพลินไปกับภาษาอังกฤษและวัฒนธรรมภาคใต้ช้าอยู่ทำไมรีบไปกันเลย
สวัสดีค่ะ ก็พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะพบกับมุกค่ะ
เมฟค่ะ
ป๊อปค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มากันที่ร้านนี้เลยค่ะ
Heartmate นะคะ
วันนี้เนาะเราจะมาเป็น cafe hopping หนึ่งวันค่ะ
คาเฟ่ก็คือการ
การแบบ
การแบบเออไป
ตระเวนคาเฟ่ไปเรื่อย
เป็นเป็นอันที่มัน in trend อยู่ตอนนี้เลยใช่ปะ
เราเป็น cafe hopper
ไม่ได้ มันไม่ได้เรียกว่า in trend มันคือ trendy เออ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไม่ได้มากันแค่นี้เนาะ เพราะว่า cafe hopping อะมาแค่นี้มันไม่สนุก
ใช่ แล้วก็มานัดเพื่อน
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในร้านกันเลยนะคะ ไปดูว่าเรามากับใครกันบ้างค่ะ
ไปค่ะ
ไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะ เครื่องดื่มที่สั่งก็มาแล้ว
เดี๋ยวเราไม่บอกก่อนแล้วว่าเรามาอยู่ร้านอะไร
ก็ตอนแรกอ่ะ เราสั่งจากไหนนะ เราสั่งจาก
เราสั่งร้าน
Heartmate
Heartmate มา
ใช่
แต่ว่าเรามานั่งที่ร้านอโป หรือว่าเรียกเต็มๆว่า
Apothecary Singora.
อ่านั่นแหละ
ค่ะ ก็คือว่าเราสามารถสั่งเครื่องดื่มจาก Heartmate นะคะ แล้วก็มานั่งที่ร้านอโปได้ แล้วก็อันนี้คือขนมของร้านอโป
ของร้าน
เนาะ
ของร้านอโปใช่
ใช่ กินคู่กับกาแฟดีมากเลย
มีอะไรนะ อันนี้เป็นนี่
มีอะไรบ้างคะ
เมื่อกี้คนสั่ง
คุกกี้แอลมอนด์
คุกกี้
คุกกี้อัลมอนด์
อันนี้เป็นชาเขียวใช่ไหมชาเขียวอัลมอนด์
อัลมอนด์
แล้วก็อันนี้ไม่ใช่เลมอนเหรอ
Mm. Lemon.
เค้กส้ม
Lemon.
เลมอน
I think lemon.
นี่เป็นอันนี้เป็น signature เมนูใช่ไหม
ใช่ เป็น signature เมนูค่ะชื่อว่าอะไรคะ
Mister Proud.
ว้าว
Mister Proud.
It's your favorite, right?
Uh, I think it's my favorite that I've had here. Yeah. A lot of things. I think it's like coconut nectar syrup.
Yeah.
Um, and oh, some cheese foam.
Yeah.
Like the, the white stuff on top is like some cheese foam.
Yeah.
Yeah, and then some coconut. I think the it looks like peanuts or something, but I think it's actually like ground coconut.
Oh, yeah.
ขนมขี้มอดอะไรแบบนั้น
ขนมขี้มอดใช่
ขนมขี้มอด
ใช่ค่ะ ก็อันนี้นะคะก็เป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบของภาคใต้เนาะก็จะมีทั้งน้ำตาลตะโนดใช่ไหมน้ำตาลตะโนดแล้วก็มีขนมขี้มอด
น้ำตาล โตนด
Yeah.
What what is it in English?
Which one?
This this one.
Oh, a shovel?
Shovel.
Shovel.
Or spade.
Shovel.
Spade.
Spade. Oh yeah.
Shovel or spade. Only we call it a shovel.
I think spade is usually smaller. From what the size of that, I think it would be a shovel.
Oh, spade is
หวานแบบหวานช็อกโกแลต คล้ายๆนูเทลล่าหน่อยๆ
จริงเหรอ มันเข้มไหม
อันนี้น่าจะตรงนี้น่าจะเป็น Nutella.
Nutella
I think this is Nutella and
Oh wow, Nutella. I'm a fan.
You fan of Nutella?
I like Nutella, yeah.
Me too.
อ๋อใช่มีความแบบถั่วถั่วๆด้วยนะคะ It's like nutty. Is it nutty?
Mm-hmm.
Nutty.
Uh-huh. Nutty.
Nutty.
Good. ครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นเค้กเลมอนนะครับก่อน อ่า เนื้อเค้กเนื้อเค้กข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
Don't let it run away.
ไหน
ว้าว
ว้าว
ว้าวรีวิวแบบรีวิวแบบว้าว
ไม่จะบอกว่าคือเนื้อมันเนื้อมันไม่แบบ
Yeah, Ren- Ren
ไม่แบบไม่ร่อนเกินอ่ะ
ใช่เนื้อไม่แห้งแล้วก็
ถ้าพูดถ้าพูดภาษาใต้ก็คือแบบมันไม่แค้นอ่ะคิดว่ามันไม่แค้น
เออ
แค้นแปลว่าอะไรอ่ะแปลว่า
แค้นแปลว่าแบบ
เหมือนเรากินอะไรแล้วมันแน่นๆ
ใช่ใช่ มันจะแบบอยากกินน้ำ
มันแบบแห้งคอฝืดคออะมันเลยต้องแบบต้องมึกน้ำ
ไป
Lemon
มึกน้ำ
มึกน้ำ
Zest.
มึกแปลว่า
ดื่ม
กระดกกระดกกระดกแบบอึกใหญ่
Sorry, too early for beer.
No, it's not beer.
Oh.
อร่อยนะแบบ
Earl, is it the Earl Grey tea?
มันไม่เหมือน บัตเตอร์
Yeah.
ไม่เหมือน butter beer เพราะมันจะมีแบบแอปเปิลอะข้างใน
แล้วก็ด้านบนจะเป็นโยเกิร์ต
ใช่แล้วก็ข้างบนแบบมันจะแบบ soft ๆเรากินด้วยกัน
เป็นโยเกิร์ต
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงกันแล้วเนาะกับ
ร้านลินเชียงไฮ้คาเฟ่ค่ะ
นี่เลย
เห็นไหมมันจะมีให้สแกนเนาะ ซึ่งมีมีเกือบเกือบเกือบทุกทุกเมนูเลยอะที่เขา
ใช่มันเป็นแบบลูกเล่นของที่นี่
ใช่
เนี่ยพอสแกนไปอ่ะก็คือเราจะเจอกับการเนี่ยเขาบอกว่าสแกนเพื่อรับชมการตามหาน้ำผึ้งโหนดจากสทิงพระจังหวัดสงขลาเมื่อกี้เราก็สั่งเมนูนี้ไปใช่ปะ
อ่าเรามาลองลองดูว่ามันมีอะไร
เดี๋ยวเราลองดูว่าแบบ เออมันมีอะไรเดี๋ยวลองสแกนดูเลย น้ำผึ้งโหนดคืออะไรอ่ะ
น้ำผึ้งโหนดก็คือ มันเอามาจากเกสรของต้นตาลโตนดอะคั้นมาแล้วก็เอามาเคี่ยวให้เป็นแบบน้ำผึ้งโหนด
อืม แล้วทำไมถึงเรียกน้ำผึ้งอ่ะ
น้ำผึ้งอ่ะเป็นภาษาใต้เป็นภาษาท้องถิ่น
อ่ามันมันใช้เรียกแทนน้ำตาล
สารเออให้ความหวานแต่น้ำตาลก็จะเรียกเป็นน้ำผึ้งก็คือน้ำตาล
อืม
ใช่เพราะว่าเมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนนั้นมันยังมันยังไม่มีน้ำตาลแบบเป็นเม็ดเม็ดใช่ไหมเออเขาก็เลยเขาใช้เขาใช้น้ำผึ้งแทนใช่ก็เลย
ประมาณนี้ เป็นเม็ดใช่ น้ำผึ้ง
อืม
เขาเลยแบบเหมือนแบบเรียกเรียกติดมาเนาะก็เลยแบบเป็น
เรียกใช่ว่าเป็นน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งโหนด
น้ำผึ้งโหนด
อืม
มันก็คือน้ำตาลโตนดนั่นแหละค่ะ
ใช่
ก็คือ this is a palm sugar is made from the yeah palm fruit uh-huh and they use um like palm juice too in their in their beverage.
Palm sugar. Oh, yeah, yeah, yeah. Hmm. Hmm.
And all the menu they use like local ingredient too.
Okay.
อ่าใช่
Yes. For example, this this is
Palm. Mm-hmm.
มันเป็น
they use like all the dessert that famous in Songkhla.
Oh, okay. Mm-hmm.
Yeah. มีอะไรบ้างอันนี้มีขนมไข่ แล้วก็มีแบบพวกทองเอกสัมปันนี
สัมปันนี
ข้าวฟ่างกวนแล้วก็แบบขนมผิงไข่กรอบเดี๋ยวเราก็สั่งมาเหมือนกันแล้วเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวมารีวิว
we will see, yeah, and we will try it.
อย่า
Hmm. Nice.
ถ้าถ้าเป็นขวด cold brew เนี่ยครับกาแฟสกัดเย็นอย่างเงี้ยก็จะมีเพลงประจำขวด อารมณ์คือประมาณว่าซื้อซื้อกาแฟสกัดเย็นกลับบ้าน แล้วก็สแกนฟังเพลงก็ได้มีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่ร้านดินเนี่ยครับ ถ้าสมมติว่าเอ่อขวดจีนก็เป็นเพลงเซี่ยงไฮ้แจ๊สว่าเป็นเพลงอะไรเงี้ยครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นบลูแจ๊สขวดก็เพลงก็จะต่างกันไปตามตามคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้
อันนี้ก็เป็นน้ำของเขานะเป็นน้ำน้ำดอก
ดอกดอกบัว
เออ
ก็โอ๊ย
หมอหมอชิมหน่อยค่ะ ขอ react แรงๆค่ะ
หืม
โอ้โหกินไม่ได้
โอ้
ว้าว
อร่อย
มอสยังไม่กลืนเลย
มันหอมอ่ะ
หอมอะไร
มันหอมเออหอมแบบเกสรอ่ะ
เกสรดอกไม้คืออะไรคะ เถียงกันเรื่องเกสรดอกไม้กันนะคะ แต่เมนูนี้สกัดจากกลีบดอกบัวจ้ะ Anyway เกสรนะคะก็คือ pollen ส่วนกลีบดอกไม้คือ petal ค่ะ เจ้าของร้านนะคะก็ได้ไอเดียการรังสรรค์แต่ละเมนู โดยการรวบรวมขนมขึ้นชื่อของจังหวัดสงขลาค่ะ เช่น ขนมขี้มอด ขนมลากรอบ ทองเอก สัมปันนี ข้าวตู ขนมผิงไข่กรอบ ขนมผิงกะทิสด และน้ำผึ้งโหนดเองนะคะ ก็เป็นวัตถุดิบหลักที่ใช้แทนน้ำตาลในเครื่องดื่มของที่ร้านด้วยค่ะ
เฮ้ยนี่ขนมขิงใช่ปะ
นิด
ขนมขิงเอ้ยขนมขิงคืออะไรวะ
ขนมผิง
ขนมผิง
ตึงตึง
Which one should I try? This one?
Yeah.
Moss said
Yeah.
This one?
Brownie, like brownie อ่ะ
Okay.
Similar like brownie.
หรือว่ากินอันนี้วะ
ขนมขิงคืออะไรวะ
What do you think?
อืม
Mm.
อยาก try ป่ะ
It's very tasty. It's nice.
And it's similar to brownie.
เหมือนไหม
Mm.
มันเราโกหกอ่ะ
I think I have to try again. Not quite like brownie. Or not the brownies that I make.
อันนี้นะครับก็จะเป็นขนมลา
It's not quite like brownie, right?
No.
อร่อยมากจริงกว่า
อาชิมค่ะ
What is this?
ขนมลา
This one is ขนมผิง
น้ำตาลกับแป้ง
It's made from sugar and
It's sweet, right?
Mm-hmm.
Powder powder and then
แป้ง
ทาแป้ง
But it's like crumbly, or like it like just fall apart in your mouth.
Yeah, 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 yeah.
It's more like powder. It feel like
Yes.
Banana.
I think you should try this.
This one?
Yes. It's called สัมปันนีไหม
It almost looks like
เอาแป้งกับน้ำตาลเหรอ
candy.
Yeah, I think แป้งกับน้ำตาลเลย
Wait, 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 wait. Come on.
อืม
It tastes like jelly. It has more texture like jelly. It's soft. Not too sweet, little sweet, but a little gooey. It's like a cookie that's not cooked cooked all the way.
นี่ก็คือกล้วยหิน กล้วยหินคืออะไรคะ
There is a different
Oh, I don't know.
brand of banana.
Different brand อันนี้กล้วยหินเนี่ย เป็นกล้วยของภาคใต้เนาะ เป็นกล้วยที่เป็นสายพันธุ์ที่แบบมีในสงขลาใช่ไหม ก็คือจะมีความแบบหนึบกว่าหนับกว่าใช่เหมือนที่แบบมาร์ตี้บอกเมื่อกี้ว่าแบบเหมือนมันฝรั่ง เพราะว่ามันแบบ
เนื้อมันแน่น
เนี่ยเนื้อมันจะแน่นกว่า
แล้วก็มันจะเล็ก
ใช่ แล้วแบบกินเข้าไปอ่ะ ก็จะแบบ
ๆมันจะแบบหือ
มันจะแบบหนุก
อ๋อ
สู้ฟัน
อืมสู้ฟัน เออ เลิศ
ปกติกล้วยหินที่เขาทานกันก็คือว่าเขาก็จะ
อันนี้อร่อยมากเลย
เขาก็จะต้มแล้วก็ทานกับมะพร้าวขูดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ อันนี้ก็เป็น signature ของเราว่าเราทำยังไงที่จะสร้างมูลค่าของกล้วยหินขึ้นมาอย่างเงี้ยครับแล้วก็มาคิดเออน่าจะมา grill มาย่างกับน้ำผึ้งแล้วก็มีข้างบนให้เป็นแบบกรอบๆนิดนึงอันนี้ก็มีเฉพาะภาคใต้
Like uh,
แต่ก็เราก็เป็นคนแรกที่แบบว่าคิดมาแล้วก็ทำให้ให้มาเป็นในรูปแบบอย่างนี้ครับ
I think
อร่อยยัง
อยากชิมจาวตาลเชื่อมอีกไหมโดยที่ว่ารู้เป็นจาวตาล
เจ้าตาลใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเอาจาวตาลเชื่อมให้ชิมโอเค
เหมือนขนมไหม
It's sweet, but
But
แต่ไม่มากขนาดนั้น
but
tastes like potato.
Ramsay
No, the texture is more like more like
ก็คือใกล้จะเกลี้ยงกันหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราก็จะเก็บเงิน
ทำการเช็คบิลนะคะ
Check bin. Um,
May I have the bill?
Can I have the bill?
Can I have the bill?
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe
เป็นกำลังใจให้หมอเราด้วยนะคะ
See you ค่ะ
บาย